Très bon.
อร่อยมากๆค่ะ
Maman.
พูดช้าๆโอ้ยรุ่นน้ำเด้อเลยแซ่บปะโอ้แซ่บมากผ่าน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 อืมตามเปิดน้ำเออแล้วก็ใส่อันนี้นะอ่ะทำสิเนี่ยผ่าครึ่งก่อนเดี๋ยวดูสมอช้าๆเบาๆอ่ะแล้วมือหนึ่งจับอันนี้ลูกเอาต่อสิมือหนึ่งจับนี้ระวังมีดบาดมือด้วยนะลูกนะจับแบบนี้แล้วก็หั่นไปโอเคไหมคะดูสมอนะคะช้าๆพอแล้ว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 อันนี้อันนี้อันนี้อืม
Copine.
โอ้ C'est tout.
สวัสดีค่ะ
Encore une fois.
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้
หนู
หนู
จะพา
ตับปลา
ทำ
ตาม
ต้มจืด
ชมเชิด
เต้าหู้
ตะหู
หมูสับ
มูสับ
มาดูวิธีการทำ
เราจะมิที่ไว้กันทำ
กันเลยค่ะ
ตายค่ะ
อันนี้กระเทียม
ให้แค่แค่
เอาเทใส่ลูก เอาเทใส่เลย นี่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 เอานี่ใส่ ค่ะ เออขวดใส่พอ อันนี้ซีอิ๊วขาว นี่เอานี่ใส่ เก่งมากค่ะ อันนี้ซอสภูเขา
ค่ะ
อันนี้รสดีค่ะ เอาไปใส่ด้วยค่ะ รสดี อ่า บัดนี้ขยำ ขยำให้เข้ากันลูก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่มือรสให้กินเองนะเออแบบนั้นนะลูกจ้ะกระซ้ำกำซะค่ะ คนให้เข้ากันเลย เออ แบบนั้นแหละ สองมือสิมือนึงเฮ็ดหยังมือนึงจับถ้วย มือป่อมป่อม <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
แล้วก็นี่ห้องกันเกิด
คลุกเคล้า
พุทธเก้า
ให้เข้า
ห้าเก้า
กันค่ะ
กันตา
ปั้นแบบไหน ปั้นน้อยๆไหมนี่แบบนี้ แบบนี้ลูกแบบนี้ค่ะ ปั้นดีๆ
No, no.
โอ้ยขันสอนยังนี่กันโนโนโนสื่อแน่สื่อแน่
Je vais faire comme ça.
กำใส่อีหยัง
Annie.
อันนี้สิเอาเร็วๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดแล้วกินได้บ่เอา วัน
K.
เฮ็ดดีๆ
Na.
หลังจากที่น้ำเดือดค่อยๆเทลูกค่อยๆเท ค่อยๆเทสิมึง แม่บอกว่าค่อยๆเทเขาก็ฟัง
Pour le sodium. Coucou mec, j'arrive les copains.
ซอสภูเขาซอสสีทอง
Ouh.
พอยัง พอ พอค่ะ เคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ ใส่หอมเจียวลงไปด้วย รับรองอร่อยค่ะ นี่เลยค่ะหน้าตา